สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สวนลุมพินีนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศการปรับปรุงครั้งใหญ่ภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ ซึ่งตอนนี้ก็มีความคืบหน้าอย่างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณลานพระรูปรหก ตอนนี้ก็มีรถแบคโฮเข้าพื้นที่ แล้วก็อยู่ระหว่างการรื้อแผ่นปูพื้นของเก่าออกนะครับ และนอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ บริเวณด้านในของสวนลุมพินี ตอนนี้ในส่วนของขอบคันหินก็มีการก่อสร้างขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับส่วนตอนนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน และข้อมูลรายละเอียดจะมีอะไรบ้าง ยังไงเรามาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ริมถนนราชดำริบริเวณแยกศาลาแดง ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของสวนลุมพินี ซึ่งพอเราเดินข้ามถนนราชดำริมาก็จะพบกับในส่วนของลานพระรูปรหก ซึ่งตอนนี้พื้นที่จุดนี้ก็มีรถแบคโฮเข้าพื้นที่ แล้วก็อยู่ระหว่างการรื้อแผ่นปูพื้นของเก่าออกแล้วครับ เรียกได้ว่ามีการรื้อไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครั้งที่แล้วที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่บริเวณนี้ยังไม่มีการเข้าพื้นที่ครับในจุดนี้ แต่มาตอนนี้ก็มีการเข้าพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินเลี้ยวจากฝั่งของถนนราชดำริเข้าสู่ถนนพระรามที่สี่ จากจุดนี้เดินตรงไปก็จะพบกับทางขึ้นลงที่หนึ่งของสถานี เอ็ม อาร์ ที สีลมตำแหน่งที่ตั้งของลานพระรูปรหกในจุดนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณแยกศาลาแดง จุดเชื่อมต่อของถนนราชดำริ ถนนพระรามที่สี่ และก็ถนนสีลม จากจุดนี้นะครับก็มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ และนี่ก็เป็นมุมมองจากบริเวณด้านบนครับของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ หลังจากนี้ก็ติดตามกันไปครับว่าบริเวณนี้ถ้ามีการปรับปรุงเป็นที่แล้วเสร็จจะสวยงามขนาดไหนถ้าใครจำได้ครั้งที่แล้วที่ผมมีโอกาสมาถ่ายคลิปที่สวนลุมพินีแห่งนี้ บริเวณโคมไฟด้านหน้าจุดนี้ก็อยู่ระหว่างการทาสีใหม่เลยครับ ตอนนี้ก็มีการทาสีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และพอเราเดินเข้ามาภายในสวนลุมพินีก็จะพบกับป้ายของการประปานครหลวงติดอยู่ โดยมีข้อมูลรายละเอียดดังนี้ครับ ประกาศงานก่อสร้างวางท่อประปาในสวนลุมพินี เริ่มงานนะครับวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วเสร็จวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดำเนินการโดยบริษัท Building Care จำกัดทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลในป้ายประกาศของการประปานครหลวงครับ ตอนนี้ผมเดินเข้ามาที่ด้านในนะ จุดนี้จะมีข้อมูลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนที่หนึ่งและส่วนที่สองที่จะมีการปรับปรุง ตอนนี้ก็จะเป็นด้านซ้ายมือครับ ที่อยู่ระหว่างการปรับปรุง จะเป็นช่วงที่อยู่ติดกับถนนราชดำริ ช่วงที่อยู่ติดกับถนนสารสิน โดยช่วงที่เรามาชมในวันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย วันครับ ในส่วนของช่วงที่สองนะครับของการปรับปรุงภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ ก็จะอยู่ติดกับฝั่งของถนนพระรามที่สี่ ฝั่งของถนนวิทยุ ช่วงนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะเวลาก็จะอยู่ที่ แปดสิบ วันครับ เรียกได้ว่าพอมีการปรับปรุงช่วงแรกแล้วเสร็จ ก็จะเริ่มช่วงที่สองต่อทันทีเลยครับ และด้านจุดนี้เป็นด้านที่หันไปทางฝั่งของถนนราชดำริ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นในส่วนของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ และคลิปนี้นะครับเองจะเก็บภาพจากบริเวณมุมนั้นให้ทุกท่านได้ชมเช่นกันครับ จะไปเริ่มต้นบริเวณประตูห้านะครับ ฝั่งของถนนราชดำริ ช่วงที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่ที่บริเวณนี้ ผมเองก็สังเกตเห็นว่าบริเวณด้านหน้าจุดนี้ก็มีเสาปักอยู่นะครับ แต่ไม่มีสายไฟสายสื่อสารให้เห็นอยู่ เป็นเสาเปล่าๆนะครับ ส่วนตัวของแอดเองก็อยากให้มีการนำออกไปนะครับ จะทำให้ภูมิทัศน์ในจุดนี้ดูดีขึ้นมามากเลยครับ สำหรับการปรับปรุงภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ก็จะมีรายละเอียดการปรับปรุงดังนี้ครับ หนึ่ง งานปรับปรุงคันหินคสลทางเท้าและฝาบ่อพัก พร้อมช่องรับน้ำหน้าตะแกรง สิบเก้า ซี่ สอง งานปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลต์คอนกรีตบนพื้นที่ทางเดินวิ่ง สาม งานปรับปรุงเปลี่ยนโคมไฟฟ้าส่องสว่าง และเพิ่มเติมในจุดที่กำหนด สี่ งานปรับปรุงบล็อกทางเท้าบริเวณลานพระรูปรหก ห้า งานปรับปรุงซ่อมแซมสะพานบริเวณทางเข้าประตู สาม เริ่มสัญญานะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดสัญญาในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงเงินค่าก่อสร้างจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท กำหนดแล้วเสร็จนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน ผู้รับจ้างคือบริษัท เจ บาร์เทอร์ คอนสตรัคชั่น จำกัดครับ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลที่เขาติดเอาไว้นะครับ ในบริเวณนี้ ด้านหน้าจุดนี้จะเป็นด้านที่หันไปทางฝั่งของถนนสารสิน จากจุดนี้เห็นในส่วนของตึกนิมิตหลังสวนอย่างชัดเจนเลยครับ ตอนนี้ผมออกมาอยู่ฝั่งของถนนราชดำริแล้วนะครับ เรามาชมมุมมองจากบริเวณประตูห้ากันดูบ้างครับ ตอนนี้ผมเข้ามาที่ด้านในสวนลุมพินีในจุดนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีในส่วนของขอบคันหินที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ ในจุดนี้ ในส่วนของทางเท้าจุดนี้บางจุดก็มีการรื้อออกมาบ้างแล้วครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมอยากจะฝากเอาไว้หน่อยนะครับ บางจุดที่มีการปรับปรุงท่อในลักษณะนี้ก็จะไม่มีการนำอะไรมาปิดกั้นเอาไว้เลยครับ จะมีเป็นพลาสติกมาวางปิดเอาไว้บนฝาท่อ ผมเองก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะ อาจจะไปเดินบนฝาท่อแล้วตกไปได้ ส่วนตัวของแอดเองก็อยากให้มีการกั้นเอาไว้อย่างชัดเจนครับ ว่าจุดไหนที่อยู่ระหว่างการปรับปรุง เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับ จะเห็นในจุดนั้นที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่ สำหรับสวนลุมพินีแห่งนี้ หรือที่นิยมเรียกสั้นๆว่าสวนลุม เป็นสวนสาธารณะระดับย่าน และเป็นสวนสาธารณะแห่งแรกของประเทศไทย เปิดให้บริการตั้งแต่ปีพศสองสี่หกแปดนู่นเลยครับ ตั้งอยู่บนถนนพระรามที่สี่ ล้อมรอบด้วยถนนวิทยุ ถนนราชดำริ และถนนสารสิน แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร ก่อสร้างในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ในที่ดินเดิมเนื้อที่ สามร้อยหกสิบ ไร่ ณ ทุ่งศาลาแดง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้พระราชทานไว้สำหรับสร้างสยามรัฐพิพิธภัณฑ์ เพื่อจัดแสดงสินค้าไทยเป็นครั้งแรก และจัดให้เป็นสวนสาธารณะสำหรับประชาชน พร้อมทั้งพระราชทานนามว่าสวนลุมพินี เรียกได้ว่าเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมืองที่อยู่คู่ประเทศไทยมาอย่างยาวนานเลยครับ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะครบ หนึ่งร้อย ปีนะ วันนี้ผมเองก็เลยมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันในส่วนของการปรับปรุงครั้งใหญ่ภายในสวนลุมพินีแห่งนี้ ด้านหน้าจุดนี้ก็คือจุดเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปครับ ไม่มีการนำอะไรมากั้นเอาไว้นะครับ บริเวณรอบท่อในจุดนี้ แอดเองก็อยากให้มีการนำอะไรมากั้นเอาไว้นะ ไม่งั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวเดินทางไปจุดหมายถัดไปก่อนนะครับ แต่ถ้าทุกท่านเห็นว่าที่ไหนมีความคืบหน้าอยากให้ผมไปอัปเดตก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่จะสลับสลับกันไปนะครับ สำหรับช่วงท้ายคลิปแบบนี้ก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครต้องการจะสนับสนุนช่องเราก็ไปกดคำว่าขอบคุณได้เลยครับ ที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้นะครับ ผมเองก็จะนำรายได้ส่วนนี้ครับมาใช้จ่ายในการเดินทางมาใช้จ่ายในการพัฒนาช่อง ฝากด้วยนะครับคำว่าขอบคุณที่ใต้คลิปวิดีโอ หรือไปกดคำว่าสมัครสมาชิกก็ได้ครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหนเป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ